แฟนคลับฟินหนัก ก๊อต ริชชี่ควงแขนเต้น TikTok ยอดวิวทะลุล้านแล้ว เรียกได้ว่าหวานจนแฟนๆต้องจิกหมอนสำหรับคู่จิ้นที่ขยับสถานะเป็นคู่จริง ก๊อตและสาวริชชี่อรเณศที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะเปิดตัวกับความสัมพันธ์ที่เริ่มเติบโตและพัฒนาจากเพื่อนคนสนิทเป็นคนรู้ใจจนมีแฮชแท็กผุดขึ้นมาจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างแรงว่า แฮชแท็กริชชี่แปลว่าแฟนก๊อต และล่าสุดทั้งคู่ควงคู่กันมาอวดความหวานออกสื่อหลังจากที่ฝ่ายชายได้เข้าสู่วงการ TikTok โดยประเดิมคลิปกับหวานใจโชว์สเต็ปเต้นคู่แม้หนุ่มก๊อตจะดูเกรงๆเขินๆบ้างแต่ก็ได้กำลังใจจากสาวข้างกายอย่างสาวริชชี่ที่เต้นอยู่ข้างๆงานนี้ทำเอาเราแฟนๆฟินแบบสุดๆจนยอดผู้เข้าชมทะลุหลักล้านเลยทีเดียว แต่ดูเหมือนว่าความฟินยังไม่หมดเมื่อช่อง TikTok ของสาวริชชี่ยังมีช็อตเด็ดท้ายคลิปที่ทั้งสองคนเต้นด้วยกันแล้วสาวริชชี่หลุดขำใส่งานนี้หนุ่มก๊อตก็เลยยกมือทำท่าเหมือนผลักหน้าผากของสาวริชชี่เลยกลายเป็นโมเมนต์ที่ทำให้แฟนๆอมยิ้มตามทั้งคู่ไปเลยทีเดียวถ้าใครอยากรู้ว่าน่ารักแค่ไหนต้องตามไปส่องกันเลยจ้า คือจริงๆคู่นี้ก็เหมือนเพิ่งเปิดตัวนะคะถ้าไม่กลางเดือนก็น่าจะเป็นต้นเดือนมกราคมเนี่ยแหละถ้าแอดจำไม่ผิดอะนะ แต่ว่า แอดเคยดูละครที่ทั้งสองคนเล่นด้วยกันแต่ว่าแอดจำชื่อไม่ได้แล้วอะที่ริชชี่เล่นเป็นฝาแฝดอะแฝดผู้ชายกับแฝดผู้หญิงอะแล้วก๊อตเป็นพระเอกสุดท้ายได้เปลี่ยนเป็นน้องสาวของมากกี้เป็นคนเล่นแทนนะคะ คือคู่นี้เขาเล่นแล้วก็ฟินอะฟินสุดๆเลยอะคือทำไมเคมีเขาเข้ากันได้ขนาดนี้ก็ไม่รู้อะเพราะว่าเรื่องนี้รู้สึกว่าเป็นสาวริชชี่อะรับบทเป็นนางเอกครั้งแรกเลยมั้งแล้วก็ได้จับคู่กับหนุ่มก๊อตอะเนาะอ้ายน่ารักน่ารัก น่ารักอะชอบชอบชอบ คือชอบสาวริชชี่อยู่แล้วอะคือตาเขาจะเหมือน เศร้าๆหรืออะไรเหมือนมีอะไรนิดๆอะค่ะคือหน้าเขาจะแบบแนวใสๆหวานๆดวงตาเขาก็จะแบบว่าเหมือนเปล่งประกายอะไรสักอย่างนึงถ้าดูว่าเศร้าก็เศร้าแต่ว่าถ้าเขามีรอยยิ้มสักนิดนึงคือโลกมันเหมือนสดใสมากเลยค่ะสาวริชชี่เนี่ย คือจริงๆแอดติดตามสาวริชชี่นะคะตั้งแต่กงกรรมแล้วแหละแอดเห็นปุ๊บเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้ดูแบบ ดูเรียบร้อยแล้วดูเศร้าได้แบบอารมณ์อะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้อะคือมองตาเขาแล้วมันเข้าถึงบทของเพนจริงๆเลยอะค่ะ แอดชอบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ติดตามตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละ ไปชมภาพความน่ารักใน TikTok กันเล็กๆน้อยๆนะคะ